ละครคุณธรรมขอนำเสนอ
เยี่ยมรักค่ะเพื่อน
ล็อกซี่แนะนำผู้ชายให้ยีนิกกี้ แล้วผู้ชายก็โอเคที่จะเป็นเพื่อนกับนิกกี้ แต่นิกกี้ have a crush on ผู้ชายคนนี้ แต่ผู้ชายคนที่นิกกี้ have a crush on ดันมาตกหลุมรักฉันที่ฉันไม่ได้คิดอะไร
No.
เอาละละครคุณธรรม
โอเค
มาแล้ว
แกนี่มันร้ายจริงมาแย่งผู้ชายจากฉันได้ไง
ถ้าจะมาบอกว่าฉันแย่งผู้ชายได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เคยเป็นอะไรกับเธอ
No, I like him.
แต่ว่าเธอชอบเขาข้างเดียว ฉันจะไปแย่งผู้ชายไปจากเธอได้ยังไง ฉันแนะนำผู้ชายให้เธอด้วยซ้ำอย่าเพิ่งเต้น
เธอมันนิสัยไม่ดี
ก็กลับก่อนก็กลับก่อน อะไร
ทำไมเธอมาแย่งแฟนไปจากฉันล่ะ
ฉันไม่ได้ แย่งแฟนไปจากเธอ
I like แฟน Why?
เธอคิดไปเองว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเธอทั้งที่ความจริงเธอกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกัน
No. <laughs>
เธอไม่มีสิทธิ์มาร้องไห้ ฉันแนะนำผู้ชายให้เธอเธอไม่เข้าหา เธอกลับไปเดทกับผู้ชายคนอื่นซ้ำแล้วยังจะมาบอกว่าเขาหักอกเธอเนี่ยนะ
No.